ผ้าเดทอ่อนที่ไม่ต้องมีการเป็นความเป็นด่างนะคะ
ม ค่ะ
ทิ้งลงแม่น้ำลำคลองยังเยอะๆอยู่เนี่ยค่ะแน่นอน ค่ะมีผลข้างเคียงแน่นอนนะคะ
ค่ะ
หนีได้อะค่ะ
ค่ะ แล้วพวกนี้ก็คือไม่เกิดอืม
ไปดูแล้วอย่าตกใจนะคะ นะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับบีมและรายการ We Are On นะคะ รายการที่จะทำให้คุณอ๋อไปกับการซักผ้าค่ะ หากใครไม่อยากพลาดอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ เวลาเราสวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยจะมีอาการคันตามผิวหนัง ก็เพราะว่าเกิดจากการที่เราซักผ้าไม่สะอาดค่ะ ปัจจัยในการซักผ้าให้สะอาดนะคะ มีหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ทั้งเครื่องซักผ้า ผงซักฟอก และก็น้ำยาปรับผ้านุ่มที่เราควรใช้ให้ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ We Are On จะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในการซักผ้าแบบลงลึกกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับป้าติ๊กแล้วนะคะ สวัสดีค่ะป้าติ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้ป้าติ๊กแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะป้าติ๊กนะคะเป็นฝ่ายขายนะคะของ Otteri Wash and Dry นะคะทำงานกับ Otteri Wash and Dry มานะคะตอนนี้ก็ครบ 5 ปีแล้วค่ะป้าติ๊กนะคะมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเคมีในการซักผ้าทั้งหมดนะคะมากว่า 30 กว่าปีแล้วค่ะ
ป้าติ๊กคะองค์ประกอบในการซักผ้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในการซักผ้าเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างเหรอคะ
ค่ะปกติแล้วนะคะหลักๆเลยอะค่ะก็จะมีพวกผงซักฟอกนะคะน้ำยาซักผ้าสุดท้ายก็มาปรับด้วยการเป็นปรับผ้านุ่มค่ะเพื่อให้ผ้ามันออกมาเป็น ธรรมดาเป็นกลางๆใช้ได้ค่อนข้างดีอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืมค่ะและในวันนี้เนี่ยป้าติ๊กก็จะมาทดสอบค่าความเป็นกรดเป็นด่างให้เราดูกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ วันนี้ป้าติ๊กจะมีนะคะปกตินี่คือกระดาษลิตมัสนะคะก็เด็กๆเรียนหนังสือก็จะทราบดีแล้วค่ะว่าตั้งแต่1นะคะถึง6เนี่ยเป็นกรดนะคะ 7เป็นกลาง8ถึง14อะค่ะก็จะเป็นด่างเข้มข้นนะคะแต่ตัวนี้สำหรับเด็กๆเขาเรียนกันความละเอียดจะไม่ค่อยเยอะนะคะแต่วันนี้เราอยากให้ดูสำหรับตัวนี้นะคะ
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ
ว่าความเป็นกรดเป็นด่างมันจะได้ยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ในนี้มีอะไรบ้างคะป้าติ๊ก
ก็คือเหมือนกันค่ะมันก็จะเป็นกระดาษลิตมัสธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่าตัวนี้นะคะมันจะได้ความละเอียดเยอะกว่า
อืม อื
นะคะ
ม
ค่ะ
แล้วก็จะเอามาเทียบกับหน้ากล่องตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็จะมาเทียบกับหน้ากล้องของมันว่าแต่ละตัวแต่ละตัวค่ะว่า
อืม
มันความเป็นกรดเป็นด่างมากน้อยขนาดไหนว่าวันหนึ่งวันหนึ่งอะค่ะเราสัมผัสกับความเป็นกรดเป็นด่างได้เยอะขนาดไหนประมาณนั้นนะคะ
อื มโอเคค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ตัวแรกที่เราจะมาทดลองกันคืออะไรคะ
ค่ะตัวนี้ที่เราทำละลายมาแล้วนะคะก็คือตัวนี้เป็นผงซักฟอกนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำยาซักผ้านะคะ
อืม อ๋อ
ตัวนี้เป็นน้ำยาซักผ้าไร้ด่าง
ค่ะ
ส่วนนี้คือตัวเป็นปรับผ้านุ่ม
วันนี้ป้าติ๊กก็จะมาทดลองค่าความเป็นกรดเป็นด่างให้เราดูกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวแรกเป็นผงซักฟอกเลยนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ลองดูค่ะลองทำละลายคนๆให้มันละลายก่อนนะคะ
อืม
จ้ะ โอเค นะคะแล้วเราก็ใช้กระดาษลิตมัสนะคะเทสได้เลยนะคะ ตัวนี้จุ่มมันเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะ แล้วเราก็เอามาเทียบสีนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยค่าความเป็นกรดเป็นด่างของมันอยู่สีที่เท่าไหร่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะจะอยู่ที่12นะคะสำหรับตัวนี้เห็นไหมคะค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นน้ำยาซักผ้าไม่ชื่อแล้วเนี่ย
อื มค่ะ อื
ตัวนี้เป็นน้ำยาซักผ้านะคะ
ม ค่ะ
ตัวนี้น้ำยาซักผ้าที่ใช้ปกติทั่วๆไปเนี่ยค่ะเราเช็คได้เลยนะคะ น้ำยาซักผ้า ตัวนี้น้ำยาซักผ้านี่นะคะน้ำยาซักผ้าความเป็นกรดเป็นด่างตัวนี้อยู่ที่9
อืม
ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวน้ำยาซักผ้าไร้ด่างที่เขาเรียกว่าไร้ด่างเพราะตัวนี้นะคะเหมาะสมสำหรับซักผ้าชุดชั้นในเสื้อผ้าเด็กอ่อนที่ไม่ต้องมีการเป็นความเป็นด่างนะคะ
อื ม ค่ะ
เพื่อที่จะได้ไม่มีผลข้างเคียงต่อเด็กหรือว่าชุดชั้นในเสื้อผ้าอ่อนๆของเรานะคะ
อืมค่ะ
นะคะสังเกตได้เลยตัวนี้จะมีค่าความเป็นกลางอยู่ประมาณ7เห็นไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
แล้วอันนี้อะค่ะปาติ๊ก
ตัวนี้ปรับผ้านุ่มหลายคนจะตกใจมากเลยนะคะว่าปรับผ้านุ่มเนี่ย ค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยนะดูแล้วอย่า
อืม
สำหรับคนที่ชอบใช้ปรับผ้านุ่มเยอะๆดูแล้วอย่าตกใจนะคะ
อืม <chuckles>
นะคะ นี่ค่ะ เราหันกลับมาดูได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ความเป็นกรดเป็นด่างของมันน่ะ2เลยนะคะเพราะนั้นตัวความเป็นกรดค่อนข้างที่จะสูงนั้นถ้าถามว่าเคมีที่มีผลกับเราค่อนข้างที่จะเยอะก็คือตัวน้ำยาซักผ้าที่มีความเป็นด่างสูง
อืม ค่ะ
ส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มมีความเป็นกรดค่อนข้างจะสูง
อื
นะคะ
มค่ะแล้วน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยค่ะแบบไหนคะถึงเรียกว่าใช้ปริมาณที่เหมาะสมคะป้าติ๊ก
ค่ะปกติแล้วนะคะค่ะ เราเริ่มต้นจากตัวเขาเรียกว่าตัวน้ำยาซักผ้าหรือผงซักฟอกเลยนะคะ
ค่ะ
ปกติแล้วนะคะ 3-5 มิลลิกรัม
อ
ต่อื
ม
น้ำหนักผ้า1กิโลนะคะ
อืม
ผ้า10กิโลมันก็จะใช้ประมาณ350มิลลิกรัมหรือ350ซีซีเพราะฉะนั้นซองหนึ่งอะค่ะซองละ5บาทเนี่ยแน่นอนเลยค่ะเขาจะอยู่ประมาณ350มิลลิกรัม
อื
อันนี้คือจะพอดีเป๊ะ
ม ค่ะ
ส่วนตัวปรับผ้านุ่มเนี่ยค่ะเขาจะใช้อยู่ประมาณสัก2ค่ะทำไมถึงจะใช้น้อยกว่าตัวนี้แน่นอนล่ะค่ะเมื่อเอาไปปรับมันนะคะตัวนี้มันจะล้างน้ำ
อืม
2-3 รอบแล้วตัวนี้ก็ไปปรับมันเพื่อที่ให้ออกมามีค่าความเป็นกลางเราจะได้ใส่เสื้อผ้าอย่างสบายอะค่ะ
อืม อืมค่ะ งั้นแปลว่าปริมาณผ้ากับปริมาณของผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ก็จะต่างกันไปด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะใช่เพราะว่าอย่างที่เราเรียนให้ทราบสักครู่นี้ค่ะคือน้ำยาซักผ้าควรจะใช้ประมาณ
อืม
3-5 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักผ้า1กิโล
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะต้องใส่ครึ่งหนึ่งของตัวน้ำยาซักผ้า ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ประมาณ2ไม่เกินนี้
อืมค่ะแล้วอันตรายจากการที่เราใช้น้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะๆเนี่ยค่ะคืออะไรบ้างคะป้าติ๊ก
ค่ะ โอเคเรามาดูกันเมื่อสักครู่เนี่ยเราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะน้องยกดูได้เลยนะคะเห็นไหม
ค่ะ อืม
เราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะหลังจากที่เราคนเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ทิ้งไว้ประมาณสักแป๊บนึงอะค่ะมันก็จะมีตะกอนตกค้างอีกแล้วตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของแป้งซึ่งทำละลายไม่หมด
ตะกอนอืม ค่ะ อืม
นะคะยิ่งเราใส่เยอะมากขึ้นเท่าไหร่มันยิ่งคงเหลือมากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ
นะคะเมื่อคงเหลือมากขึ้นเท่านั้นตัวนี้ค่ะมันเมื่อมันเป็นแป้งเราปล่อยทิ้งลงลำสาธารณะไปแน่นอนจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม
แป้งหมักหมมกันเข้าไปเยอะๆมันก็จะเหม็นบูดเหม็นเปรี้ยวนะคะรวมกับเส้นใยของเสื้อผ้าเส้นใยของผมอะไรพวกนี้ค่ะก็จะทำให้ลำสาธารณะของเราหรือน้ำแม่น้ำลำคลองของเราเสียหายได้นะคะ
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็สามารถทำให้เครื่องซักผ้าเราเสียหายได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะตัวนี้มันจะมีฟอง
อืมค่ะ
นะคะมีฟองยิ่งเราตีฟองเข้ามาเยอะๆเยอะๆขึ้นเนี่ยค่ะฟองมันก็จะทำให้ เครื่องซักผ้าของเราเนี่ยค่ะก็คือเมื่อโดนฟองเยอะๆตัวนี้มันจะเกิดให้เป็นสนิมได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วพวกนี้ก็คือไม่เกิดอันตรายต่อเครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ
ตัวนี้มันทำละลายมาหมดแล้วสังเกตเห็นไหมคะว่ามันละลายหมดแล้วใสหมดเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่เชื่อน้องลองดูเอาน้ำเทลงได้นะ ขอน้ำเปล่ามาเทก็ได้ค่ะนิดนึง เห็นไหมคะ ว่ามันไม่มีสารตกค้างหลงเหลือเลย
อืมค่ะ
ทำไมเราถึงยังต้องอยากใช้น้ำยาซักผ้าอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะก็คือสรุปได้ว่าผงซักฟอกเนี่ยอันตรายกว่าน้ำยาซักผ้าอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยค่ะค่ะ
อืม ป้าติ๊กคะผลิตภัณฑ์ซักผ้าแบบไหนคะที่คนในประเทศไทยเนี่ยนิยมใช้มากที่สุดคะป้าติ๊ก
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะครั้งแรกๆเลยอะค่ะเป็นผงซักฟอกนะคะ
อืม
ผงซักฟอกที่ใช้ซักมือเป็นเรื่องปกตินะคะค่ะทีนี้อย่างที่บอกว่าตัวผงซักฟอกที่ซักมืออะค่ะเขาจะทำมาสำหรับให้ขยี้เพราะนั้นเขาจะใส่ฟองค่อนข้างเยอะเมื่อเราขยี้เสร็จปุ๊บเราก็จะรู้ว่ามันลื่นและสิ่งสกปรกหลุดออกได้ง่ายขึ้นนะคะส่วนรอบหลังมาเขาพัฒนาเป็นผงซักฟอกที่ใช้กับเครื่องทีนี้เมื่อใช้ผงซักฟอกที่ใส่กับเครื่องอ่ะเขาจะไม่ใส่ฟอง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพื่อให้แรงตีกระทบแล้วก็ผ้ามันจะเสียดสีแล้วก็สะอาดขึ้นนะคะ
อืม
หลังจากนั้นมา ผลิตภัณฑ์ต่างๆมันก็เปลี่ยนไปอะค่ะเปลี่ยนรูปแบบไปอย่างที่บอกค่ะ คนขายก็เปลี่ยนรูปออกมาเรื่อยๆก็เปลี่ยนเป็นลักษณะแบบน้ำนะคะแต่แบบน้ำเนี่ยคือข้อเสียของเขาตอนแรกๆที่ออกมาน่ะราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคนก็เลยยังใช้ผงซักฟอกอยู่อย่างเงี้ยค่ะค่ะแต่หลังๆมาเนี่ยเมื่อราคาเขาปรับลงมาแล้วอะค่ะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นน้ำยาซักผ้าเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ โอเคค่ะป้าติ๊กสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ป้าติ๊กฝากเกี่ยวกับคนที่มีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการซักผ้าหน่อยค่ะ
โอเคแน่นอนนะคะวัตถุประสงค์นะคะของน้ำยาซักผ้าหรือผงซักฟอกเนี่ยนะคะคือ1มันไปช่วยขจัดสิ่งสกปรกให้หลุดออกจากเนื้อผ้าเส้นใยของเนื้อผ้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้มันมีสารคงค้างสุดท้ายเราล้างออกไม่หมดใส่เยอะนะคะก็จะมีผลคือข้างเคียงว่าเราแพ้กรดหรือเราแพ้ด่างเราใส่ด่างเยอะสุดท้ายเราก็แพ้ด่างความเป็นด่างถ้าเราแพ้กรดเยอะเห็นไหมคะแล้วเราใส่ตัวเนี้ยซึ่งมีความเป็นกรดค่อนข้างเยอะเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
2เชียวนะ
อืม
ความกัดกร่อนของกรดตัวนี้ค่ะกัดสนิมได้นั้นลองดูว่าถ้าลูกหลานยังใช้เยอะๆอยู่ทิ้งลงแม่น้ำลำคลองยังเยอะๆอยู่เนี่ยค่ะแน่นอน
อืม
ค่ะมีผลข้างเคียงแน่นอนนะคะ
ค่ะ
จริงๆวัตถุประสงค์ของน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เพื่อไปปรับสภาพเคมีตัวนี้ซึ่งมีความเป็นด่างค่อนข้างสูงเพื่อให้ออกมาเป็นสภาพเป็นกลางนะคะวัตถุประสงค์ข้อที่2ของน้ำยาปรับผ้านุ่มก็คือเคลือบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้ผ้ามันกลับมานุ่มลื่นฟู
อืม
นะคะทำให้เราใส่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายขึ้นนะอย่างเงี้ย
อื ม
สุดท้ายวัตถุประสงค์ของมันก็คือใส่กลิ่นหอมเพื่อที่จะให้โอเคซักแล้วมันสะอาดมีกลิ่นหอมเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ อืม โอเคค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าติ๊กมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สำหรับ EP ต่อไปนะคะถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องการขจัดคราบนะคะอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ <chuckles>
ค่ะ